คุณหมอเรียกตำรวจแล้ว เรียกตำรวจ เรียกตำรวจแล้ว เรียกตำรวจ เดี๋ยวมาตายโอ้ โอ้โอ้ประตูล็อกด้วยโอ้ ล็อกกันหมดเลย ซ่อนอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้นี่ซ่อนนี้ นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย เราพาตัวเองเข้าสู่ อะไรวะเนี่ยมันเป็นใครวะเนี่ยแล้วสรุปไม่ใช่พ่อไม่ใช่เพื่อนพ่อใครวะ เอ้าแล้วเราก็เผลอหลุดแผนเราไปแล้วด้วยอะไรวะเนี่ยผู้คนยามค่ำคืน มันคือใครมันทำอะไรมันเป็นใครที่นี่ที่ไหน ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
อ่า
ครับ
Roy Eli ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคือเขาลักพาตัวผมครับ
ครับ
แล้วเขาเป็นเหมือนคนบ้าสติไม่ดีครับเขาเหมือนเขาชื่อเขาบอกว่าให้เรียกเขาว่าป๋างออกครับสักพักเขาเปลี่ยนเขาชื่อตู่แล้วเขาว่า โอ้
พอดีผมเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเพราะว่าเมื่อสักครู่เขาบอกว่ารอก่อนเดี๋ยวไปเอาปืนมาครับ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่จัน Officer วันจันทมาครับผมรับเหตุที่ PD 7
คือ ครับผมโดนลักพาตัวครับตอนแรกเขาเหมือนเขาหลอกว่าเขาเป็นเพื่อนคนรู้จักผมครับแล้วเขาก็พาผมขึ้นรถสักพักผมเขาก็เหมือนพยายามจะเรียกค่าไถ่ผมฮะล็อกตัวผมล็อกรถแล้วก็พาไปที่อู่สักที่หนึ่งครับ
ที่อู่ใช่ไหม
ครับเป็นอู่ในตอกซอยใกล้ๆกับที่จำความได้อยู่ใกล้ๆกับห้องสมุดนะครับ แล้วผมแล้วเขาก็ล็อก
ใช่ครับกำลังสอบถามอยู่
ผม แล้วเขาล็อกผมประตูปิดประตูไว้แล้วคราวนี้เขาก็เหมือนกับเขาพูดจาอะไรไม่รู้ครับเขาหัวเราะทีไอ้นี่ทีเขาเหมือนคนโรคจิตเภทนะแล้ว คือผมก็บอกว่าหลอกล่อเขาให้มาหาหมอครับแล้วผมก็โทรหาหมอโชคดีที่เขาไม่รู้ตัวครับผมก็เลยกดเบอร์โทรขอความช่วยเหลือคือบอกคุณหมอไฟเดย์ให้คุณหมอเขารู้ครับ
โอเคครับ
เขา
จำรูปพรสันฐานชายที่พูดได้ไหมครับ
โอ้ เขาสักทั้งตัวเลยครับแล้วก็ผมหงอกแล้วก็ใส่แว่นตาสีดำครับแล้วเหมือนเขาบอกว่าเขาทั้งคันทั้งเมืองเนี่ยเขามีรถโรลส์รอยคันเดียวฮะรถแพงๆคันเดียวแล้วครับเปิดประทุน
ที่หัวเราะกับ คันเดียวใช่ไหม
ครับครับ
เขาโอเคหรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาได้ถูกลักพาตัวแล้วก็ มีการพูดคุยแล้วมีการข่มขู่ด้วยแล้วก็ตอนนี้เขาหาทางหนีในการที่แจ้งทาง PD ทาง MD มารับได้ครับ
อ๋อ
ทาง ผู้ต้องสงสัย suspect เป็น ชายมีรอยสักทั้งตัวผมสีขาวตาสีดำ มีรถเป็นโรลส์รอย
ครับแล้วเขาบอกว่าเขาอายุ62ด้วยครับ
ประทุนครับ
เดี๋ยวคุณรอยเดี๋ยวไปข้างในดีกว่าฮะข้างนอกมันไม่ค่อยดี
โอ้ได้ครับ
ไปข้างในข้างใน
โอ้ตำรวจมาทั้งกรม
เรื่องรถให้นะแป๊บนึง
ดูรถหน่อย
มาทั้งกรม
คุณรอยโอเคคุณพอจะจำทะเบียนได้ไหมน่ะ
ทะเบียนเหรอผมไม่ได้สังเกตเลยครับคือเขาแอบอ้างว่าเขาเป็นเพื่อนพ่อผมแล้วเขาก็แต่เหมือนกับว่าผมเดี๋ยวผมเช็คบัญชีก่อนนะครับเขาให้ผมสแกนของเขาผมคิดว่าเขาโอนตังค์ให้ผมนะครับ เลขบัญชี
พอมีไหมน่ะ
มีครับ758
ที่758อ่ะ
232ครับ
232
726ครับ
726
นี่คือเลขบัญชีของเขาครับ
เดี๋ยวผมลองดูครับ
เขาเหมือน
จำชื่อแล้ว
เขาแอบอ้างว่าเป็นเพื่อนพ่อผมแล้วเขาก็โอนตังมาแล้วสักพักก็พาผมขึ้นรถครับแล้วก็พาไปคุยอะไรไม่รู้ฮะแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักเขาซื้อตำรวจไปหมดแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับว่าเขาจ่ายตังค์ให้ตำรวจแล้วเขารู้จักตำรวจชื่อจอห์นนี่แล้วก็อะไรของเขาไม่รู้ครับ
ครับ
อืม
ขอเลขบัญชีอีกสักรอบไหม
เลขบัญชีเหรอครับ
258236แล้วนะครับ
758
758ครับ232แล้วก็726ครับ
คุณบาร่าโอลา บาร่าโอลาครับ อ่า บาร่าโอลา
เขาเป็นใครครับเขาหลอกว่าผมเป็นเพื่อนพ่อผมอะ
บาร่าโอลาครับ
เขาบอกว่าเขารู้จักพ่อผมพ่อผมชื่อ Lee Eli แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนซี
ถ้างั้นเดี๋ยว ให้เราเรียกตัวคุณบาร่าโอลามาไหม
ก็ดี
โอเค
อืม สวัสดีฮะ
มีเบอร์ติดต่อเขาไหมถ้าไม่มีก็ออกเป็นหมายเรียก
ไม่มีเบอร์ครับ
อุ้ยเสียงคุ้น
เรียก
ได้
ๆใช่ไหมน่ะ
คู่ครับ
โอ้ยกระโดดจริงโจเลย คุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมเสียงคุณคุ้นๆจังเลยฮะ
เอาเสียงผมเหรอ
ครับ
อ๋อผมสวัสดีครับผมเจ้าที่สามานะ
อ๋อโอเคครับ ผม ได้ยินตอนที่พ่อผมตอนเด็กๆผมจำความได้เหมือนมีเสียงนี้อยู่กับพ่อผมด้วยครับ
อ๋อคุณพ่อของคุณ อันนี้คุณ นามสกุลอะไรเนี่ย
อีไลครับ
อ๋อ โอเคเลย ผมเคยทำงานร่วมกับพ่อคุณอยู่นะ เขาเป็นตำรวจที่ดีมากทุ่มเทกับงานครับ
อ้าวพ่อผมเป็นตำรวจแล้วครับเนี่ย
นี่คุณไม่รู้เหรอ
อ้าวแล้ว มีได้ละทำไมรถมีรถ FIB อยู่ที่คลังตำรวจไปถึงคลังเลกาซี่ครับคลังมรดก
แสดงว่าพ่อคุณไม่ได้บอกอะไรคุณเลยสินะ
ไม่ได้บอกอะไรเลยฮะ แต่ว่าคือ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพื่อนพ่อผมจริงๆอะแล้วนิสัยลักเล็กขโมยน้อยขโมยขโจรมิจฉาชีพ18มงกุฎอย่างผมทำไมผม ถึงเป็นขโมยล่ะครับคือผมยังไม่ได้ขโมยใครนะครับคุณตำรวจแต่ผมอะพยายามจะขายของ resell อะคุณตำรวจคือผมเป็นคนที่เอาของที่มีอยู่ในตลาดแล้วมาขายครับ ผมไม่ได้ทำมิจฉาชีพนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกผมเข้าใจบางครั้งมันมีอารมณ์ชั่ววูบของคนเรานะดังนั้นเรา
ผมไม่น่าวูบอะครับ
มาในจุด
<laughs>
ไม่น่าวูบซะด้วย
ผมชั่วตลอดเลยฮะผมเพิ่งมารู้เลยว่าพ่อผมเป็นตำรวจครับเนี่ยโอ้อย่างนี้ผม
ไม่เป็นไรนะครับบางที
ผมควรชั่วต่อไปไหมฮะ
อดีต อดีตของเรามันอาจจะย้อนกลับมาหาตัวเราแต่ถ้าเราตัดสินใจ รับรู้อดีตแล้ว เราก็เลือกทางเส้นทางเดินต่อได้ ในสิ่งที่คุณ
โอ้
คาดหวังหรืออยากทำนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมเหมือนผมได้เจอพ่อของผมถึงแม้ผมจะไม่เคยเห็นหน้าพ่อก็ตามแสดงว่าฟ้าลิขิตให้ผมมาเจอคุณ ถ้าผมไม่โดนลักพาตัวครั้งนี้ผมคงไม่เจอแล้วมันจริงเหรอครับที่พ่อของผมทำงานร่วมกับคุณ
จริงครับผมอยู่ใต้บังคับบัญชาพ่อของคุณนะ
เฮ้ย
เขาเป็นคนที่ดีมาก ออกคำสั่งได้ดีทุกอย่าง เชื่อใจเขารับฟังเขาเสมอครับ
แล้วไอ้คนที่มันหลอกว่าเขารู้จักพ่อของผมแล้วพ่อผมเป็นอาชญากรนี่ยังไงผมรอคำตอบอยู่ครับเนี่ย
ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวทางเราจะสืบตามให้แล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับเขาเองครับ
ได้แล้วครับขอบคุณ
คุณลอยครับ
ครับ
เบื้องต้นทางเราออกหมายเรียกแล้วนะครับถ้า15 นาทีเขาไม่มารายงานตัวเดี๋ยวทางเราจะออกหมายจับให้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
คุณซามะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ข
เป็น Sergeant ซามาครับ
อบคุณครับคุณเซอร์เจน
ครับยินดีครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ติดต่อไว้ได้ไหมเผื่อว่าทางเขามารายงานตัวอาจจะต้องเรียกคุณไปพูดคุยหรือว่าชี้ตัวพยานนะ
อ๋อ อ๋อ ได้ ได้ครับได้ครับเบอร์ผมเบอร์นี้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ผมลงไปเล่นกับลุงได้ไหมเนี่ยสมัครมาได้เลยสมัครมา roleplay ได้เลย
เรื่องพ่อของคุณมันมีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้แต่บางอย่างผมอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น
ในประเทศ
เรื่องในหน่วยงานนะอันนี้คุณคงเข้าใจเนาะ
ขอบคุณครับแต่ว่า พ่อผมไม่ทิ้งตังอะไรให้ผมเลยเหรอครับนี่ผมกินแกลบแล้วนะฮะเนี่ยผมได้ตังคืออย่างน้อยผมมีตังอยู่บางส่วนแต่ผมต้องไปถอยรถของคุณพ่อมา รถคันละ20,000มัน
คนละ20,000นะ
เดี๋ยวผมไม่เป็นไรครับผมมีตังอยู่เดี๋ยวผมไปถอยแต่ว่ามันเป็นรถของเจ้าหน้าที่อะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกา
ที่
รขอโทษหรือว่าอะไรผมคงต้องเอารถคันนี้คืนให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ได้ครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันคุณก็นำรถออกมาอาจเรื่องค่าใช้จ่าย คุณเป็นลูกของ คนที่ผมรู้จักสินะ
ขอบคุณครับ
จ่ายครับมีเหตุ
อุ้ย
เหตุ
เราไปไหม
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเรารีบไป โอเคคุณรอยเดี๋ยวไว้ติดต่อกลับมานะเพิ่นว่ามีเคสก่อนนะยินดีที่เจอ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมมีอะไรก็ติดต่อผมได้ ผมโทรไปถ้าคุณรู้ว่านี่เบอร์ผม
<laughs> ขอบคุณมากครับ อ๋อได้ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ครับผมไว้เจอกันครับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ